เอาผลงานใส่ตุ่มอีพ่อจ้ะ <laughs> โอ้ได้กินย้อนอยู่ ช่วงนี้ปูมันเด้อจ้ะ ตัวน้อยตัวใหญ่ก็มันซุตัว บ่จำเป็นต้องตัวใหญ่ ตัวน้อยๆก็มัน จ้ำกินใส่น้ำปลาโอ้ยแซ่บคักอาหารอีสานบ้านเรา นี่ล่ะ แนวเพิ่นว่า โปรตีนหลายจ้ะนี่ แต่ตัวมันมัน อันนี้เฒ่าพ่อเลาก็เอาอั่น โครงไก่เด้อจ้ะโครงไก่เราเนี่ยโครงไก่พันธุ์เราเนี่ย ไปสับ สับใส่อีตุ่ม สับใส่อีตุ่ม แล้วก็เอาไปใส่ ก็พอได้กินอยู่จ้ะนี่อาหารช่วงนี้มันก็ต้องหาเนาะมันบ่คือสมัยแต่กี้ สมัยแต่กี้นี่โอ้ยถูกต้มนี่หลายโพด แต่เดี๋ยวนี้นี่เราต้องหากินเองจ้ะ หายากตั่ว